Liverpool เฮโคนาเต้ปัดร่วมทีมโอลิมปิกเตรียมเข้าแคมป์ปรีซีซั่นกับสโมสร Liverpool เอาจริงนะยื่นข้อเสนอกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านขอซื้อโกมานติดปีก มาจริงอย่างแน่นอนสเปอร์เป็นเป้าล่าตำนาน Liverpool คุมทีมต่อจากทางมูรินโญ่ สื่อดังเผย Liverpool เร่งต่อสัญญาแข้งสำคัญก่อนจะหาตัวแทนของจินี่ไวดุม ยักษ์ใหญ่โปรตุเกสร่วมวงทีมอังกฤษล่าตัวแฮร์รี่วิลสันจากทาง Liverpool นับถอยหลังเอฟเวอร์ตันเตรียมตั้งราฟาลคุมทีม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยมีรายงานมาว่าทาง Liverpool นะครับผมสโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะได้ตัวอิบราฮิมาโคนาเต้กองหลังตัวใหม่มาร่วมซ้อมในช่วงพรีซีซั่นอย่างเต็มที่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่นี้ โดยซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาว่ากองหลังวัยสิบปีรายนี้อาจจะมีชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดลุยศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมซึ่งจะทำให้เจ้าตัวนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมในการเตรียมทีมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตามเดวิดลินผู้สื่อข่าวอิสระรายงานผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวยืนยันแล้วว่าโคนาเต้นั้นจะสามารถกลับมารายงานตัวและก็ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในแคมป์หงแดงได้ได้ตามกำหนดการนะฮะเนื่องจากเจ้าตัวนั้นไม่มีชื่อในการไปเล่นโอลิมปิกเกมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด โดยนอกจากนี้นั้นโคนาเต้คนนี้แล้วคาดกันว่า Liverpool จะได้ตัว Mohamed Salah และก็ทาคุมิมินามิโนะสองนักเตะที่ปฏิเสธไปเล่นโอลิมปิกเกมกลับมาร่วมทีมในช่วงพรีซีซั่นเช่นเดียวกัน โดยทางทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ร่วมสาย เอ นะฮะกับทางเจ้าภาพญี่ปุ่นแอฟริกาใต้และก็เม็กซิโกซึ่งแชมป์เก่าในครั้งก่อนนั้นก็คือบราซิลที่สามารถเอาชนะเยอรมนีคว้าเหรียญทองกลับมาได้สำเร็จนั่นเอง โดยกันที่ทางหงแดง Liverpool นะผมตกเป็นข่าวว่ายื่นข้อเสนอขอซื้อตัวคิงส์ลีย์โกมันไปจอมเลื้อยเป็นที่เรียบร้อยหวังดึงเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนี้ผมทางเกาโชแมคคาโต้นะฮะสื่อดังของอิตาลีตีข่าวมาว่าหงแดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษยื่นข้อเสนอกว่า สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเพื่อจะขอซื้อตัวคิงส์ลีย์โกมานไปทีมชาติฝรั่งเศสของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสโมสรแกร่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนี่แล้ว สำหรับทางโกมันวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจโดยทำไปแล้วถึง แปด ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบเก้า นัดรวมทุกรายการในรายการที่ผ่านมาและก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่ากำลังได้รับความสนใจจากทีม Liverpool และก็ Manchester United นั้นทางนี้รายงานล่าสุดระบุเลยว่า Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอแรกจำนวนกว่า สามสิบห้า ล้านยูโร ให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกพิจารณาแล้วแต่ถูกปฏิเสธทันควันเนื่องจากเสือใต้ต้องการค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งสาเหตุที่ทางหงแดงนั้นอยากได้ตัวโกมานคนนี้ก็เพราะต้องการเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกและก็สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้มากยิ่งขึ้นในฤดูกาลหน้า ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ยอดทีมแดนผู้ดีตกเป็นข่าวเบนเป้าล่าตัวตำนานของทาง Liverpool อย่างทางสตีเวนเจอร์ราร์ดคุมทีม ต่อจากทางโชเซ่ มูรินโญ่ที่ถูกปลดออกไป โดยงานที่ผมทางไก่เดือทองนะฮะทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษตกเป็นข่าวเบนเป้าจะล่าตัวสตีเวนเจอร์ราร์ดนักเตะตำนานของทางหงแดง Liverpool ที่ปัจจุบันนั้นรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ทีมจากทางสกอตติชพรีเมียร์ลีก จากการรายงานของ Evening Standard สื่อชื่อดังของอังกฤษ โดยทั้งนี้ไก่เดือทองท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เพิ่งโดนเด้งฟ้าผ่าโชเซ่ มูรินโญ่ไปเมื่อช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาหลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังโดยเฉพาะในลีกที่จบเพียงแค่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนมีทั้งหมดหกสิบสองคะแนนจากการลงสนามทั้งหมดสามสิบแปดนัดซึ่งพวกเขาก็ตกเป็นข่าวกับทางกุนซือระดับชั้นนำหลายรายอาทิเช่นอันโตนิโอคอนเต้หรือนูโน่เอสปิริโตซานโตแต่ทว่าการเจรจาไม่ลุล่วงนั่นเอง นั่นทำให้ล่าสุดนั้นมีรายงานมาว่าไก่เดือทองท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์กำลังพิจารณาทาบทามสตีเวนเจอร์ราร์ดที่ทำผลงานกับทางกลาสโกว์เรนเจอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเขาคนนี้เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมนั่นเอง ฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวชื่อดังระดับ tier one เปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวมาว่าสโมสร Liverpool นั้นทีมในศึกฟุตบอลอังกฤษยังไม่มีกำหนดการใดๆเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับกองกลางคนใหม่หลังจากที่พวกเขาตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายรายหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา โดยหงแดง Liverpool นั้นกำลังตามหากองกลางที่จะเข้ามาแทนที่ทางจินนี่ไวนัลดุมนะฮะที่เพิ่งเซ็นสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังหมดสัญญากับทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์โดยมีชื่อของอีฟบิซูมาและก็ฟลอเรียนนอยเฮาส์เป็นตัวเต็ง อย่างไรก็ตามโรมาโน่นั้นได้กล่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาว่าแม้จะมีข่าวกับผู้เล่นทั้งสองรายแต่ทาง Liverpool นั้นก็ยังไม่ได้มีกำหนดการใดๆโดยพวกเขาให้ความสำคัญกับการต่อสัญญาใหม่กับผู้เล่นตัวหลักของทีมมากกว่า โดยมีรายงานเกี่ยวกับทางอีฟบิซูมาแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเช่นเดียวกับทางฟลอเรียนนอยเฮาส์ Liverpool ต้องการหาจังหวะที่เหมาะเจาะในการตามล่าจินนี่ไวดุมคนใหม่ ในขณะนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่สิ่งแรกที่สำคัญก็คือการต่อสัญญากับทางอลิสันเบเกอร์และก็เฟอร์จิลฟันไดพวกเขากำลังเตรียมการสลับสัญญาของฟาบินโญกันอีกด้วยพวกเขาต้องการขยายสัญญากับทางอลิสันคนนี้และก็ฟันไดให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สโมสรเบนฟิก้าทีมดังแห่งโปรตุเกสให้ความสนใจดึงตัวแฮร์รี่วิลสันไปอีกสำรองของทาง Liverpool ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีทั้งฟูแล่มและก็แบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกที่ตกเป็นข่าวเช่นเดียวกันตามการรายงานจากทาง โก ดอท คอม โดยรายงานข่าวระบุเลยว่าเหยี่ยวลิสบอนได้มีการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของดาวเตะทีมชาติเวลส์เนื่องจากเป็นที่แน่ชัดแล้วว่านักเตะรายนี้จะไม่มีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามนะผมดูแล้วเนี่ยเบนฟิก้าก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอใหม่เลยให้กับทาง Liverpool พิจารณาแต่อย่างเป็นทางการหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถตกลงเรื่องค่าตัวของวิลสันได้โดยมีรายงานมาว่าหงแดงนั้นต้องการเงินจำนวนกว่า สิบสอง ล้านปอนด์ในการปิดดีลในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางราฟาเอลเบนิเตสนะผมกุนซือว่างงานคนดังจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางเอฟเวอร์ตันสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษอย่างช้าที่สุดภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ตามการรายงานของเดอะซันสื่อจอมแฉของเมืองผู้ดี โดยทอฟฟี่สีน้ำเงินตกเป็นข่าวกับทางกุนซือมากหน้าหลายตาตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ทางคาโร อาเชรติกุนซือคนดังชาวอิตาเลียนนั้นตัดสินใจกลับไปรับงานคุม Real Madrid นะฮะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ซึ่งเบนิเตสคือคนที่มีชื่อพัวพันกับเก้าอี้ตัวดังกล่าวมากที่สุดแล้วแม้ว่าเขานั้นจะเคยคุม Liverpool คู่อริตัวฉกาจของทางเอฟเวอร์ตันก็ตามที โดยสื่อจอมแฉเสริมเพิ่มเติมมาว่าในกรณีที่เร็วที่สุดนั้นเอฟเวอร์ตันก็จะประกาศแต่งตั้งเบนิเตสเป็นกุนซือคนใหม่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้เลยโดยว่ากันว่าที่จริงแล้วบินเคนไบรท์ประธานเอฟเวอร์ตันกับทางมาเซลแบรดผู้อำนวยการฟุตบอลของทีมไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นักกับการที่จะเอาเบนิเตสมาคุมทีมแต่คนที่เห็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะก็คืออาริเซอร์อุสมานอฟโดยถึงแม้เขาจะไม่ได้มีหุ้นส่วนอะไรมากมายกับทางเอฟเวอร์ตันแต่เขาก็สนิทกับทางฟาฮัดโมชิริเจ้าของทีมเอฟเวอร์ตันมากๆเลยนะและก็เขาก็บอกกับทางโมชิริมาว่ากุนซือชาวสเปนิสคนนี้ คือคนที่เหมาะสมที่จะพาทีมเดินไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ